สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาในเรื่องของสำนวน ซึ่งผ่านมาแล้วนะครับ 2 ชั่วโมง ชั่วโมงนี้ก็คือจะเป็นชั่วโมงสุดท้ายในการที่จะทบทวนนักเรียนนะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ อย่างสำนวนแรกนะครับ น้ำลดตอผุด คำว่าน้ำลดตอผุดนะ เวลาน้ำลดเนี่ย ตอมันก็จะโผล่ขึ้นมาใช่ไหม ตอที่อยู่ใต้น้ำ นั่นหมายถึงคือบุคคลที่มีอำนาจแล้วนะครับ ทำความผิดความชั่วไว้ แต่พอหมดอำนาจลงมาเนี่ย ความชั่วที่ทำไว้อยู่เนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เรียกว่าน้ำลดตอผุด สำนวนที่สอง ชุบมือเปิบ ชุบมือเปิบเนี่ยหมายถึงมือเปิบ มือจับเอาไป จับเอาเขา นั่นคือการไปแย่งผลงานของคนอื่น คนอื่นเขาทำผลงานไว้ แต่ตัวเองไม่ได้ทำอะไร ก็ชุบมือเปิบ คือไปหยิบเอาผลงานของเขามาเป็นของตัวเองนะครับ อันที่สาม ตีนเท่าฝาหอย อันนี้ก็ง่ายๆ ฝาหอยคือมีขนาดเล็ก เปรียบเทียบได้กับเด็กทารกที่เพิ่งจะเกิดใหม่นะครับ เพิ่งจะเกิดใหม่ ก็คือตีนเท่าฝาหอยนะ แล้วก็แกว่งเท้าหาเสี้ยน คำว่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนเนี่ย ปกติเสี้ยนที่มันคอยตำนิ้วตำมือตำอะไรเราเนี่ย ก็เขาอยู่ดีๆ เราก็ไปแกว่งเท้าไปหาเขา อ้าว มาทิ่มฉันหน่อย มาตำฉันหน่อย เป็นต้น นั่นคือการไปหาเรื่องมาใส่ตัวเองนะครับ คางคกขึ้นวอ วอคือลักษณะที่นั่งซึ่งมีคนหามอยู่นะครับ อาจจะเป็นสองคนหรือสี่คนหามอยู่นะครับ แล้วมีคนนั่งข้างบน มีหลังคาด้วย คางคกขึ้นวอก็คือบุคคลที่ต้อยต่ำนะครับ พอได้ดีขึ้นมาเนี่ยก็ลืมตัวนะ ลืมตัว เขาเรียกว่าคนแบบนี้เรียกว่าคางคกขึ้นวอ สำนวนต่อไป สาดโคลน สาดโคลนเนี่ยคือปกติเขาก็สะอาดอยู่แล้ว แต่เอาโคลนหรือว่าดินเลนดินโคลนเนี่ยเอาไปสาดให้โดนเขา หมายถึงการไปใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นนะครับ ใส่ร้ายผู้อื่น กระเชอก้นรั่ว คำว่ากระเชอคือภาชนะลูก ภาชนะถ้ามันก้นรั่วเนี่ย เวลาเราเอาไปใส่อะไรเนี่ย มันก็จะเป็นไงครับ มันก็จะรั่วร่วงลงมาจากก้นที่มันรั่วอยู่ นั่นหมายถึงการที่ไม่รู้จักเก็บออมเก็บเงินนะครับ ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะ ต่อไปสำนวนต่อไปคำว่าคางเหลือง คางเหลืองเนี่ยก็คือหมายถึงบุคคลซึ่งเจ็บป่วย เจ็บป่วยหนัก อาการหนักนะครับ เราเปรียบเทียบสำนวนก็คือคางเหลืองนะ มาต่อไปลูก คำว่าหัวแข็ง หัวแข็งไม่ใช่หัวเป็นเหล็กเป็นหินนะครับ หัวแข็งหมายถึงบุคคลที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะครับ ใครจะสอนจะบอกจะอธิบายอะไรก็ไม่เชื่อไม่ฟัง คนประเภทนี้เรียกว่าคนหัวแข็งนะ มั่นใจในตัวเองสูง ไข่ในหิน คำว่าไข่เนี่ยเปราะบางไหม เปราะบางครับ ตกก็แตกนะ ไข่ในหินหมายถึงการเอาไปซ่อนไว้ข้างในก้อนหินนะ ปกป้องเอาไว้นะครับ หมายถึงการหวงแหนนะ การประคบประหงมอย่างดี มักจะเปรียบเทียบกับพ่อแม่ เปรียบเทียบกับลูกว่าดูแลลูกเนี่ยราวกับไข่ในหินนะครับ ต่อไปถอยหลังเข้าคลอง ถอยหลังเข้าคลองเนี่ย เวลาปกติเนี่ยเราก็จะเดินหน้าเดินหน้าไป แต่คนประเภทนี้ถอยหลังเข้าคลองคือไม่พัฒนาตัวเองอะไรสักอย่างนะครับ มีแต่จะแย่ลงไปลงไปทุกวัน โดยเฉพาะหนึ่งเรื่องการเรียน สองการทำงานอะไรต่างๆ ที่แทนที่จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มก้าวต่อไปก้าวต่อไป แต่ตัวเองไม่ทำอะไรก็ถอยหลังเข้าคลอง คมในฝักหมายถึงบุคคลที่มีความสามารถความเก่งใช่ไหม เหมือนมีดาบอะที่อยู่ในฝักซ่อนเอาไว้นะครับ คือบุคคลที่มีความสามารถ คนที่เก่งนะครับ ไม่ได้เปิดเผยอะไรออกมา เขาเรียกบุคคลแบบนี้เรียกว่าคมในฝักนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงครูจะไปมอบหมายงานนะ ให้กับนักเรียนนะครับ มีทั้งหมด 10 ข้อนะ จะอยู่ในหน้าที่ 42 นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็จะรู้ว่าจะต้องไปทำหน้าไหนนะครับ โอเค สวัสดีครับผม